เขาคือผู้นำของเราครับ ไม่ว่าจะซ้อมหรือว่าจะลงเล่น เขาเอาจริงตลอด และผมเองก็อยากมีส่วนร่วมที่ช่วยให้เขานั้นประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะคิดว่า point guard มีหน้าที่จะต้องจ่ายบอลอย่างเดียว แต่ว่ารัสเซลเวสต์บรูคเขาทำได้ทุกอย่างครับ เขาทั้งยิงทั้งข้ามบอล เขาคือผู้เล่นที่ครบเครื่องมากจริง ๆ และเขาก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือผมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม เขาอาจจะมีจังหวะหัวร้อนบ้าง แต่ว่านั่นแหละครับรัสเซลเวสต์บรูค เค ดี เป็นเพื่อนที่ดีครับ และผมก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้มีโอกาสยืนคู่เขา เฮ้เพื่อน นายลืมฉันหรือเปล่า ไม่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 คือเก่าเอาคือเก่า
Block out เพิ่มมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งจ่ายบอลเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งและขออีกแค่เกมเดียว อีกแค่เกมเดียว พวกเราก็จะกลับไปบ้านของพวกเราแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน เอ็น บี เอ Final ในเกมที่ สี่ นะครับ และในเกมนี้ โอ เค ซี นั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงการเล่นเล็กน้อยครับ โดยเอาเควินดูแรนต์ไม่ต้องป้องกัน Lebron เจมส์แล้วให้สฟาโรชามาป้องกันแทน เนื่องจากตัว เค ดี นั้นมีปัญหาเรื่องของการฟาวล์ค่อนข้างเยอะครับในช่วง สอง เกมที่ผ่านมา และตัวเขาเองก็ไม่มีแรงมากพอในเกมบุก
ผมเชื่อว่าพวกเขาศึกษาเกมกันมาเป็นอย่างดีครับว่าพวกเขาพลาดจุดไหนกันบ้าง โดยเฉพาะรัสเซลเวสต์บรูคครับที่ก่อนหน้านี้โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนัก เขาคือตัวแปรของซีรีส์นี้เลยทีเดียว และนี่คือแผนเกมบุกของทีมไมอามี่ฮีทที่ทาง โอ เค ซี นั้นต้องรีบแก้ไขให้จงได้ครับ เพราะว่าพวกเขานั้นโดน สาม แต้มจากการ create space แบบนี้เยอะมากซะเหลือเกิน ซึ่งคนที่ต้องให้เครดิตมากที่สุดก็คือ Lebron เจมส์ครับที่สามารถดึงตัวประกบได้ถึง สอง ตัวเลยทีเดียว
พุทธังรัตนังสังฆังรัตนังขอให้หลวงปู่เข็มช่วยลูกบอลด้วยนะ กลับมาพบกับผมกิติอีกครั้งนะครับ อย่างที่บอกไปครับ โอ เค ซี นั้นมีปัญหาในเรื่องของการป้องกัน สาม คะแนนของไมอามี่ฮีทครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียฟาวล์แบบนี้ หรือว่าการดึงตัวประกบของ Lebron ให้เชมเบอร์ได้ยิงโล่งๆ โดยตามสถิติแล้วแต้มแต่ละเกมของไมอามี่ฮีทมาจาก สาม คะแนนมากกว่า โอ เค ซี ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และการเสีย turnover ของ โอ เค ซี ยังคงเป็นปัญหาหลักของพวกเขา
รอบชิง เอ็น บี เอ ปี สองพันสิบสอง เกมที่ สี่ เริ่มต้น
ดูเหมือนว่าทางด้านของ โอ เค ซี จะทำการบ้านในเรื่องของเกมป้องกันมาดีมากๆครับ Lebron เจมส์ไม่สามารถข้ามไถเข้าไปได้ และคนที่เล่นดีมากๆก็คือรัสเซลเวสต์บรูคไม่ว่าจะเป็นทั้งทำ แต้มและจ่ายบอลให้กับเพื่อน
Terrific defensive plays. Westbrook, Durant, the finish.
ในเกมที่ สี่ นี้รัสเซลเวสต์บรูคแตกต่างจากเกมอื่นๆ เขาสามารถยิงได้อย่างแม่นยำ และในช่วง quarter แรกเขาเก็บไปถึง สิบ คะแนน ด้วยความแม่นยำถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
รัสเซลเวสต์บรูคเลี้ยงบอลต่อหน้า Lebron แล้วตัดสินใจจ้ำยิงแสกหน้าลงดื้อๆเลยครับ อีกหนึ่ง play ครับเข้ามาเจอกับดีเวนเวดและได้สกรีนจากอีบาก้าจ้ำยิงจากวงนอก ลงไปอีกหนึ่งลูกครับ
Type at all. Westbrook to spin.
เขา คือคนที่ run เกมให้กับ
Nice feed to Perkins.
โอ เค ซี อย่างแท้จริง และจบไปในช่วง quarter แรก โอ เค ซี นำถึง สามสิบสาม ต่อ สิบเก้า เลยทีเดียว
เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมดีเวนเวดไม่อยากให้มีอะไรมากวนใจ Lebron ครับ เขาปล่อยให้ Lebron ได้เล่นตามวิถีของตัวเองได้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเคยเป็นผู้นำของทีมนี้มาก่อน แต่ว่าดีเวนเวดก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอครับที่จะยอมเสียสละตัวเอง และให้ Lebron เจมส์นั้นมาเป็นหัวหน้าแทน
เวดบอกกับผมว่านายไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น เล่นตามวิธีของนายตามแผนของนาย และถ้ามีอะไรมาขวาง ฉันจะปูทางให้นายเอง
ก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขันเซอร์ชิบากาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่า Lebron เจมส์นั้นไม่ใช่ผู้เล่นที่ป้องกันได้ดีมาก แต่ว่าที่ไมมี่ฮีทป้องกันได้ดีเพราะพวกเขาเล่นกันเป็นทีม
ไมมี่ฮีทยังคงใช้แผนเดิมให้ Lebron เจมส์ดึงตัวประกบและปล่อยให้เพื่อนยิง สาม คะแนน
And knocks it down. Doris Cole, two huge three-pointers back
ในช่วง quarter ที่ สอง ดูเหมือนไมมี่ฮีทจะเริ่มตั้งหลักได้ พวกเขาเน้นเกมป้องกันอัน
basketball.
เหนียวแน่นและสวนกลับเร็ว
Ball knocked away.
โดยดิเวนเวด
Lead pass to Wade for the finish.
และการทะลวงข้ามผ่านของ Lebron เจมส์แม้จะมีคนขวางอยู่ตรงหน้าก็ตาม Lebron เจมส์ลอยขึ้นไปคอลิสันเข้ามาขวางแล้วเขาเปลี่ยน
Tries on Sefolosha.
เป็นวาง
Tries again, gets inside, left-handed.
ซ้ายครับไมมี่ฮีทตอนนี้ตามมาอย่างต่อเนื่องแล้วครับในช่วง
Boy, he makes that look easy, and it's three up there in the first.
สอง นาทีที่ผ่านมา พวกเขา run แปดต่อ สอง แต้ม แล้วก็สามแต้มอีกหนึ่ง
Wade, a rare three-pointer, and that's good.
ลูกของดิเวน เว
His first three-pointer of the series.
ด นี่เป็นสาม แต้มลูกแรก
He'd only taken two previous.
เลยครับที่เวนเวดยิงลงในซีรีส์นี้ แต่ในขณะที่ไมมี่ฮีทกำลังไล่ตาม โอ เค ซี อย่างเมามันนั้นดิเวนเวดก็ได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากตัวเขาโดนบล็อกโดยอิบาก้าแล้วหลังลงไปกระแทกพื้น โอ้จังหวะนี้อันตรายมากครับ แต่ว่าก็เป็นการบล็อกที่ clean มากทีเดียว ดูเหมือนไมค์มิลเลอร์จะเข้ามาดูอาการของเวด
ไหวไหมพี่ เดี๋ยวผมแทนไหม
ไม่เป็นไรกูต่อคิวมานานแล้วกูขอเล่นต่อแล้วกันดิเวนเวดยังคงสามารถลงมาเล่นได้และเสียงเชียร์ของไมมี่ฮีทก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง
Sefolosha inside. Westbrook comes flying in and throws it down.
เป็นยังไงเล่ากูเก่งแล้วเปล่า
ว้าว ลูก dunk ของรัสเซลเวสต์บรูคทำแฟนของไมมี่ฮีทเงียบไปเลยครับ เรามาดูสถิติในช่วงครึ่งแรกกันหน่อยดีกว่าครับ โอ เค ซี นำอยู่ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบหก ในช่วงแรกนั้นเป็น โอ เค ซี ที่ขึ้นนำมาก่อนและในช่วง quarter ที่ สอง ครับไมมี่ฮีทค่อยๆตามมา และนี่คือ Star Formation ครับ คนที่เล่นได้ดีที่สุดในเกมนี้ ดูความแข็งแกร่งของรัสเซลเวสต์บรูคสิครับ ตอนแรกเขาอยู่วงนอกแล้ววิ่งเข้ามาตาม dunk ลงมาเฉยๆซะอย่างนั้น ในขณะที่ Lebron เจมส์ครับการดึงตัวประกบ สอง ตัวของเขาสร้างพื้นที่ให้กับทีมแล้วจ่ายแบบสตีฟเนชลูกนี้คริสบอสวางลงไปแบบง่ายๆ ดูสายตาของ Lebron เจมส์สิครับในการมองเพื่อน มันช่างเฉียบคมและช่วยให้เพื่อนนั้นเล่นง่ายมากขึ้นจริงๆ มาชมกันต่อในช่วงของ quarter ที่ สาม ครับ ในที่สุดครับ Lebron เจมส์ก็ใช้ท่าไม้ตายของเขานั่นก็คือการ flop แกล้งล้มนั่นเองครับ ดูสีหน้าของเดริกฟิชเชอร์สิครับเซ็งอย่าบอกใครเลย ในช่วง quarter ที่ สาม ทั้งสองทีมผลัดกันทำแต้มกันอย่างสูสี
Rifle pass to Wade. Oh, what a pass.
สมาธิของผู้เล่นทั้งสองทีมเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าการป้องกันจะหนาแน่นขนาดไหน พวกเขาก็ทำแต้มจนได้
โอ้ยคริสบอสเหรอนี่ตบหัว โอ้โห ตบขนาดนี้มันยังทำแต้มได้อีก
และจบไปในช่วง quarter ที่ สาม ไมมี่ฮีทพลิกกลับขึ้นมานำ เจ็ดสิบเก้า ต่อ เจ็ดสิบห้า
ช่วงพักชมโฆษณาครับท่านผู้ชมครับ สนับสนุนโดยรองเท้าบาสเล็กเสี่ยวหงการันตีของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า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 
และในช่วงพักครึ่งแบบนี้ก็มาดูแดนเซอร์เต้นกันนะครับ
เต้นค่ะเต้นเต้นเต้นเขาจ้างหนูให้มาเต้นก็เต้นค่ะเต้น
ในวันนี้ดูเหมือน Lebron เจมส์จะเปลี่ยนวิธีการเล่นอีกแล้วครับ เขาจ่ายบอลให้มากขึ้น แล้ววันนี้เขาได้ถึง สิบสอง แอสซิสต์เลยทีเดียว ในขณะที่ฝั่งของรัสเซลเวสต์บรูคครับยังคงทำแต้มให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง และนี่คือ Euro step ของเขา รัสเซลเวสต์บรูคคือคนทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ และเขาก็พาทีม โอ เค ซี ไล่ตามมาเหลือเพียงแค่
Oh, what a play from Russell Westbrook, and it's a one-point game.
แต้มเดียว
Guy has taken so much criticism.
วันนี้ฟอร์มของรัสเซลเวสต์บรูคน่าทึ่งมากครับ เขาสามารถทำได้ถึง สามสิบเจ็ด คะแนน และเปอร์เซ็นต์ field goal ยิงดีมากเลยทีเดียว และในขณะที่ทางฝั่ง โอ เค ซี กำลังไล่ตามขึ้นมาเรื่อยก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดของแฟนๆไมอามี่ฮีท
Lebron เป็นอะไรแล้วลูกเห็นแบบนี้ป้าไม่สบายใจ
Lebron เจมส์เกิดอาการตะคริวกินที่ขาและต้องออกไปนั่งพักบ้าเอ้ย ไม่น่าเปิดไลน์กลุ่มก่อนแข่งเลย เมื่อไม่มี Lebron เจมส์เควินดูแรนต์ก็ทางสว่าง
On the pull-up, it's good. Thunder back up by two.
เก้าสิบสี่ ต่อ เก้าสิบสอง ครับ โอ เค ซี ขึ้นนำแล้ว และ Lebron เจมส์ทำได้เพียงแค่นั่งดูอยู่ข้างสนามเท่านั้น แต่แล้วเสียงปรบมือในสนามก็ดังขึ้น เมื่อเลบรอนเจมส์
As he's set to check back in.
ตัดสินใจฝืนกลับลงมา เล่นต่อ
He was still limping a bit as he went to the scorer's
เลบรอนเจมส์สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับทีมทันทีที่ลงมาด้วยการยิง สาม คะแนนแสกหน้าเซฟโรชา
Tries a three. Bang! LeBron James from downtown.
การฝืนกลับลงมาเล่นของ Lebron เจมส์เพียงแค่นาทีครึ่ง ช่วยทำให้ไมอามี่ฮีทสามารถ run ได้ถึง เจ็ด แต้มติด แต่ทว่าตัวเขาเองก็อาการร่อแร่ซะเหลือเกิน แม้ทีมจะยังนำอยู่ถึง เก้าสิบเก้า ต่อ เก้าสิบหก จนในสุดท้ายทางทีมก็ตัดสินใจให้ Lebron ได้ออกไปนั่งพัก เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะไหว เหลือเวลาการแข่งขันเพียงแค่ ห้าสิบห้า วินาทีเท่านั้นครับ แต่ดูเหมือนว่ามันจะหนักหนาเกินไปสำหรับ Lebron ณตอนนี้เพราะเพียงแค่จะลุกเดินเขายังทำไม่ไหวเลย สิ่งเดียวที่ Lebron ทำได้ณขณะนั้นคือความเชื่อใจ และเพื่อนร่วมทีมของเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง
ลงไปแล้วครับเมริโอชาเมอร์วางแล้วลงไปช่วยไมอามี่ฮีทขึ้นนำหนึ่งร้อยสิบเอ็ดต่อเก้าสิบหกแล้วเหลือเวลาเพียงแค่สี่สิบสี่ วินาทีเท่านั้น
Trying to get it to Durant. Ibaka back to Westbrook. Westbrook drives hard to the basket and banks it in.
รัสเซลเวสต์บรูคยังคงฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องเขาวาง layup ด้วยความรวดเร็วและช่วยให้ทีมนั้นไล่มาเหลือเพียงแค่ สาม คะแนน แต่ทว่าความผิดพลาดก็เกิดขึ้น
Tips it, and Battier knocks it away, and they foul Chalmers. Why are they fouling?
ในจังหวะต่อมาที่ไมอามี่ฮีทได้มีโอกาสบุกอูโดนิสฮัสเลมและเจมส์ฮาร์เดนต่าง rebound พร้อมกันและเกิดการ jump ball กันเกิดขึ้น และในตอนนั้นเหลือเวลาอยู่ สิบเจ็ด วินาที และเวลา shot clock ของไมอามี่ฮีทมีเพียงแค่ ห้า วินาทีเท่านั้น ซึ่งนั่นหมายความว่ารัสเซลเวสต์บรูคไม่มีความจำเป็นจะต้องรีบไปตีฟาวล์มาริโอชัมเมอร์เลย เพียงแค่ป้องกันและปล่อยให้เวลา shot clock หมดก็ยังได้ แต่ตัวเขากลับรีบตีฟาวล์ด้วยความรวดเร็ว และเสียลูกโทษ สอง ลูก มาริโอชัมเมอร์ได้ชู้ตลูกโทษ สอง ลูกนะครับ แล้วสีหน้าของรัสเซลเวสต์บรูคเมื่อกี้เนี่ยไม่ดีเอาซะเลย ลูกแรกลงไปครับ สุดท้ายแล้วมาริโอชัมเมอร์สามารถยิงลูกโทษลงทั้ง สอง ลูก แล้วก็เป็นฝ่ายไมอามี่ฮีทที่สามารถเอาชนะไปได้ในที่สุด
โอ้เล่นแบบนี้ย้ายทีมไปอยู่ไหนดีวะเนี่ย
มันไม่มีความหมายเลยครับ เพราะสิ่งที่เราต้องการคือชัยชนะ ต่อให้ผมเล่นดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าทีมแพ้มันก็ไร้ซึ่งความหมายครับ เหลือเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นครับไมอามี่ฮีทก็จะคว้าแชมป์ในปีนี้แล้ว พวกเขานำอยู่ถึง สามต่อหนึ่ง เกม ถ้าหากว่าพลิกกลับมาแพ้แล้วก็ พวกเขาจะกลายเป็นทีมที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์รอบชิงแชมป์เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน เอ็น บี เอ Final ปี สองพันสิบสอง ในเกมที่ ห้า นะครับ ตัวผมเองไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าในเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของซีรีส์หรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าดูตามประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ แล้วแล้วก็ในรอบชิงไม่เคยมีทีมไหนครับที่นำอยู่ สามต่อหนึ่ง เกมแล้วพลิกกลับมาแพ้ได้ คุณอาจจะเถียงผมว่าเฮ้ยมันมีคนทำได้แต่ไอ้สัตว์นั่นมันอนาคต เรามาดูสถิติรอบชิงแชมป์ของ Lebron เจมส์กันหน่อยครับ เมื่อเปรียบเทียบเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยต่างกันลิบลับเลยครับ Lebron เจมส์ทำแต้มเพิ่มขึ้นมาเกือบ สิบ แต้มต่อเกม ในขณะที่ทางด้านของเควินดูแรนต์ครับตอนนี้เขาทำหน้าเซ็งแซ่ซะเหลือเกินราวกับว่าใจนั้นไม่สู้แล้วใช่ครับคุณกำพลครับเควินดูแรนต์เปิดตัวซีรีส์นี้ด้วยความร้อนแรงครับแต่ทว่าตัวเขาก็โดนเชนเบดิเย่เกาะติดตามไปเสมอครับทำให้หลังๆนี้เนี่ยดูเหมือนว่าฟอร์มการทำแต้มของเขามันจะลดน้อยลงครับท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบสถิติดูครับตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมที่สี่นี้แต้มของเขาและ field goal ก็เริ่มต่ำลงมาเรื่อยๆ ทีมไมอามี่ฮีทบุกด้วยสีหน้าที่มั่นใจแตกต่างจากทีม โอ เค ซี และในจังหวะแรกพวกเขาได้ turnover และกลายเป็น Lebron เจมส์ที่ทำแต้มแรกให้กับเกม
James on the break and the finish.
ตามต่อด้วยการประสานงานของมาริ โอชามเมอร์และดีเวนเวด
To Wade, Chalmers, good defense. Alley-oop to Wade. Oh, he put it in off the glass.
ใน quarter แรกไมอามี่ฮีทเฉลี่ยการทำแต้มกันเป็นอย่างดี เควินดูแรนต์ยังคงรักษาฟอร์มของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง แต่รัสเซลเวสต์บรูกกลับฟอร์ม drop ลงยิงทั้งหมด ห้า ครั้งลงเพียงแค่ลูกเดียว
สู้ก่อนสู้ต่อไปก่อนพวกเราเริ่มที่จะไล่ขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วอย่าเพิ่งยอมแพ้ตอนนี้
เมื่อกี้มึงถามว่าอะไรนะ
มึงว่าเราควรย้ายทีมดีไหมเพื่อน Golden State Warriors กำลังมานะ
ในช่วงครึ่งแรก โอ เค ซี ยังคงรักษาระยะห่างเอาไว้ได้เพราะมีเควินดูแรนต์คอยทำแต้มให้กับทีมแต่ทว่าเขาก็เป็นเพียงแค่คนเดียวที่มีเกิน สิบ แต้มและความแม่นยำเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันเจ็ด
Spurs are N B A World Champions. The Spurs have swept the Cleveland Cavaliers.
Very tough. Um, and this fall, I'm gonna take my talents to South Beach and um, join the Miami Heat.
Miami Heat.
พวกเราตามเชียร์เขามานานกว่า เจ็ด ปี และอยู่ดีเขาออกมาประกาศแบบนี้มันเหมือนลากพวกเราออกมาจากหน้าบ้านแล้วตบหน้ากลางสี่แยกแม่งใจเลยครับ
I hope he never wins anything in Miami.
แม้จะมีคำสาปแช่งมากแค่ไหนแต่ Lebron ก็โฟกัสเฉพาะสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั่นก็คือบาสเกตบอลนั่นเอง
Harden back on James. Quick spin, drives right at Perkins and banks it in.
Two, not three, not four, not five, not six, not seven. Oh. Hey. And when I say that,
สองพันสิบเอ็ด การรวมตัวกันของทีมไมอามี่ฮีทล้มเหลวครับ พวกเขาแพ้กับทีมดัลลัสแมฟริกและ Lebron เจมส์ก็ยังคงต้องอกหักต่อไป ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง และผมก็อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่สิ่งที่ตัวเองต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นการ rebound การจ่ายบอลให้เพื่อน หรือว่าการทำแต้ม อย่าเสียสมาธิแม้เราจะนำแค่ไหนก็ตาม ค่อยๆทำมันไปทีละนาที ทีละนาที ทีละนาที แล้วผลที่ดีจะออกมาเอง ในช่วงท้ายของ quarter ที่สามไมอามี่ฮีทนำอยู่ถึง ยี่สิบสาม คะแนน แต่พวกเขาก็ไม่ผ่อนเครื่องของตัวเองเลย
Wade sidestep, Westbrook banks it in, and a foul.
เจมส์ลากบอลเข้ามาที่ตรงกลางแล้วถ่ายไปให้เชนเบดิเย่ สาม แต้มอีกหนึ่งลูกครั
Hits another three.
บในเกมนี้คริสบอสทำแต้มเยอะมากเลยครับและน่าจะมากที่สุดในซีรีส์นี้เลย
Miami lighting it up. Bosh the drive and the finish.
ในช่วง quarter ที่ สี่ นี้ไมอามี่ฮีทนำอยู่ถึง ยี่สิบสี่ คะแนนครับ แต่ว่าความดุดันของพวกเขายังคงเหมือนเดิม โดยเฉพาะกับไมค์มิลเลอร์ที่ยิง สาม แต้ม เจ็ด ลูกลง เจ็ด ลูกเลย
Miller tries it again. Bang! Mike Miller on fire.
ทุกคนคิดว่าสิ่งที่พวกเราทำมันง่ายครับ แค่มารวมตัวกัน แต่ว่าไม่เคยมีใครนึกถึงเลยครับว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นแค่ไหน เราต้องเสียสละแค่ไหน ถึงจะมาอยู่จุดนี้ได้ เวลาการแข่งขันยังไม่หมดครับ แต่ดูเหมือนว่าเกมจะจบลงแล้ว สามสหายของ โอ เค ซี หน้าหงอยไป และก็ถึงเวลาการเฉลิมฉลองของ Lebron เจมส์ในแชมป์แรกของเขา
For the M V P, the Bill Russell Most Valuable Player Trophy of the two thousand twelve N B A Finals.
You said that last year you were trying to prove something, and this year you realized you didn't have to do that. So how do you refocus your mind? How did you do that?
I just went back to the basics. Uh, you know, I knew what got me to this point, and that was hard work and dedication. Um, and I never had to prove anything to anyone. You know, in my first seven years, I just went out and let the game take care of itself. And last year, uh, I tried to prove something to everybody, you know, and I played with a lot of hate, and that's not the way I play the game of basketball. I play it with a lot of love, with a lot of passion, and uh, that's what I got back to this year.
กินลาบดิเพื่อนได้แชมป์แบบนี้ก็ต้องฉลองแชมป์ด้วยการกินลาบ ใครก็ได้โทรหาลุงพงลาบแซบทีไหนๆเบอร์อยู่ไหน
ปีนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ แต่ในปีหน้าเราจะกลับมาอย่างแน่นอน และผมให้สัญญาว่าพวกเราจะต้องเก่งขึ้นแน่ เควินดูรันครับเดินออกจากสนามด้วยใบหน้าที่ร่ำไห้ พร้อมกับเดินเข้าไปกอดแม่ของเขา อย่างที่รัสเซลบอกไปปีหน้าเราจะกลับมาแน่ แต่ในปีนี้ไม่ว่าจะดีหรือร้ายผมขอขอบคุณพวกคุณมากครับ สรุปว่าเราจะไปฉลองแชมป์ที่ลุงพงลาบแซบใช่ไหม พวกแกจะกินลุงพงอย่างนั้นเหรอ หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะครับ สปอนเซอร์จะได้เข้าแล้วผมจะได้ทำคลิปเพิ่ม